สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปการทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นหรือไม่ในเดือนมกราคมนี้นะคะ มันจะมีแนวโน้มไปทิศทางไหนนะคะ จะมีความชัดเจน มากขึ้น หรือ คนที่คุยเนี่ยเขาแค่ต้องการ อิสระนะคะ แค่คบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องการการผูกมัด หรือมีตัวเลือกอื่นเข้ามาหรือเปล่านะคะ ก็ เป็นคลิปการทำนายประจำเดือนมกราคมนี้นะคะ ก็ การรับราศีก็จะเป็นแบบตอนตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวม ไม่ได้ระบุเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ Judgment นะคะ เจ็ดเหรียญ Tower ห้าถ้วยนะคะ เก้าเหรียญ Queen of Cups เก้าถ้วย The Empress นะคะ Strength The Hangman นะคะ ไพ่ที่มันขึ้นมาเนี่ย นะคะ มีไพ่ธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมา Judgment มีโอกาส ที่คนเก่านะคะ จะวนกลับมาหรือคุณอาจจะได้ยินข่าวคราวของคนเก่า ความรักที่มันเคยพังนะคะ ที่มันพังอย่างกระทันหันฉับพลันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเนี่ยค่ะ นะคะ เขาจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือคุณจะได้ยินข่าวคราวจากคนคนนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวคุณเอง บางคนในที่นี้ยังคงคิดถึงเขาอยู่ รู้สึกผิดต่างๆ รู้สึก เศร้ารู้สึกคิดถึง ห่วงหา นะคะความรักครั้งนั้นที่มันเพิ่งเพิ่งจบไปเนี่ยค่ะเพิ่งจบอย่างกระทันหันนะคะโดยที่ไม่มีใครทันตั้งตัวทั้งนั้นนะคะหรือเป็นความรักที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเนี่ยค่ะ คุณยังคิดถึงอยู่ คุณยังห่วงหาคุณยังรู้สึกผิดต่างๆนะคะ รู้สึกผิดรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยใจเหนื่อยใจกับผลที่แบบคุณพยายามทุ่มเทลงไปแต่สิ่งที่คุณได้รับมันก็คือ มันคือความทุกข์นะคะความเศร้าที่คุณได้รับมาเนี่ย นะคะ หรือเป็นไปได้ว่าบางคนมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนและอยู่ในช่วงที่คุณพิจารณาอยู่นะคะแต่ในตรงเนี้ย คุณยังต้องการการเป็นโสดคุณไม่ต้องการที่จะให้ใครมาผูกมัดคุณต้องการที่จะ make money ของคุณนะคะทำงานแล้วก็มีความสุขกับสิ่งรอบตัวของคุณเพื่อนฝูงนะคะต่างๆคุณต้องการมีความสุขกับตรงเนี้ย นะคะยังไม่อยากที่จะ มี ใครนะคะเข้ามา แต่ บางคน ก็มีเสน่ห์กับเพศเดียวกันด้วยนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณ มากกว่าหนึ่งคนนะคะ และ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คนคนนั้นนะคะคือคนที่ เป็นเหมือนแบบ ดูแลคุณได้อะค่ะ นารีอุปถัมภ์นะคะซื้อของให้ สนับสนุนคุณอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้าง perfect หลายๆอย่างนะคะแต่ว่ามันไม่ง่าย บอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะคะเหนื่อย เหนื่อยแหละเพราะว่า ในที่นี้มันมีทั้งเรื่องของการที่เพิ่งจบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างกระทันหันนะคะเข้ามา บวกกับความรู้สึกหลายๆอย่างที่คุณยัง ยังห่วงหาหรือว่ายังรู้สึกผิดกับรักเก่าครั้งนั้นนะคะยังคง ยังคงห่วงหากับความรักครั้งนั้นนะคะ แต่ถึงเป็นโสดนะคะ แต่ก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะแต่ก็ไม่เลือกใครนะมันเป็นในเรื่องของความมีเสน่ห์ของคุณด้วยนะคะเพราะคุณเองเนี่ยยังยึดติดอยู่กับคนเก่ายังยึดติดอยู่กับอดีตยังยึดติดอยู่กับ คือยังไม่อยากที่จะแบบมันเป็นอารมณ์ของความแบบว่า ไม่เอาอะไรอะค่ะเออไม่เอาอะไรฉันแค่อยากสนุกฉันฉันยังอยากแบบ ใช้ชีวิตของฉันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืม ถ้าคนที่ คุยอยู่กับชาวกันนะคะแล้วมาดูคลิปนี้ ก็จะบอกประมาณว่าในฝั่งของเขาเนี่ย เขายัง ยังเข็ดกับความรักเก่าๆอยู่นั่นเองนะคะเขายังเข็ดกับความรักเก่าๆแล้วก็ยังไม่ยังไม่ ยังไม่ต้องการที่จะมีใครเป็นตัวเป็นตนนะคะ ยังต้องการใช้ชีวิตของเขาไป เออมันมีคนเข้ามาหาเขาเยอะแหละ แต่ว่าณตรงเนี้ยนะคะ เขา เขายังต้องการที่จะอยู่คนเดียวอยู่ เพราะว่ายังไม่เจอคนที่ใช่ด้วยแหละ แล้วก็มันเป็นในเรื่องของอดีตที่ยังไม่ลืมนะคะ อดีตที่ยังไม่ลืมด้วยเช่นกัน ดันได้ยินข่าวคราวของคนเก่าด้วยนะคะ มันก็เลยยิ่งตอกย้ำความรู้สึกตรงนั้นมากไปอีกนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ ถ้าเป็นในฝั่งของคนคุยนะคะ ของกัน เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Page of Swords The Magician นะคะ Ace of Swords นะคะ The Moon Nine of Wands นะคะ สามดาบ Ace of Pentacles นะคะ หก หกไม้เท้า สามถ้วย ในฝั่งของเขาเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ มีธาตุลม และมีธาตุไฟนะคะ อาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ หรือเป็นสองคนก็ได้ ซึ่งในที่นี้มีในเรื่องของคนเก่าด้วย ก็คือไพ่ The Magician นะคะ ที่จะมีการได้กลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะ มาคุยในเรื่องของการเคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหาต่างๆ เคลียร์แบบ เออ ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นการเหมือนได้กลับมาพูดคุยนะคะ กลับมาเคลียร์ แต่คบไหม ก็มีโอกาสนะคะ เป็นไปได้ว่า หรือคนที่คุยกับคุณนะคะ เป็นคนเจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่มากความสามารถ แต่ก็เป็นคนเจ้าชู้เช่นกันนะคะ เขาอยากที่จะมีการเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่มันมีปัญหาบางอย่างเข้ามานะคะ อาจจะด้วยเรื่องของคุณยังคิดถึงความรักที่มันพังกระทันหัน ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ ความรู้สึกของเขานะคะ ก็เลยทุกข์นะคะ กังวลหดหู่ มันหม่นหม่นสีเทาๆแบบนี้นะคะ กังวลว่ามันจะเป็นในเรื่องของรักสามเศร้า เพราะเขาก็ชอบคุณแต่คุณก็มีตัวเลือกเข้ามามากมายนะคะ และยังไม่เลือกใคร แล้วเขาก็กังวลว่ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าด้วยเช่นกัน หรือตัวเขาเองอะค่ะ ก็มีตัวเลือกที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ หรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ หรือเขาอาจจะเป็นชาวธาตุลม หรือชาวธาตุไฟเข้ามาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลยเป็นความรักที่เลือกไม่ได้ แต่เขาก็อยากที่จะมอบความรักนี้ให้กับคุณ อยากที่จะมอบของขวัญ มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ อยากที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ การเฉลิมฉลองของชัยชนะนะคะ อันนี้คือคนใหม่นะ พูดในกรณีคนใหม่ที่เข้ามา หรือถ้าเป็นคนเก่าที่มีการได้คุยกันนี่แหละ เนี่ย กลับมาคุยแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนตรงเนี้ยนะคะ ก็คือมีการได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ ถึงปัญหาเก่าๆ แต่ความรู้สึกข้างในของเขาอะค่ะ มันก็หดหู่นะคะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทุกข์เหมือนกันนะคะ ความรู้สึกของเขาก็ทุกข์กับการจบแบบกระทันหันเหมือนกัน เออ มันก็ดีอะที่ได้มาเคลียร์กัน เพราะเขาก็กังวลว่าไอ้เรื่องที่จบเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญหารักสามเศร้า มันเป็นเรื่องของการไม่เชื่อใจกันต่างๆนะคะ แต่ถามว่าคนเนี้ยเขาต้องการกลับมาไหม เขาต้องการกลับมานะคะ ต้องการกลับมา เขาต้องการความชัดเจนจากคุณด้วยอะ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ เขาต้องการความชัดเจนจากคุณด้วย เขาต้องการที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ เขาต้องการความสุขอะคือสามถ้วยไม่ได้แปลว่ามือที่สามเสมอไป มันเป็นถึงการเฉลิมฉลองก็ได้ แล้วขึ้นมาคู่กับไพ่หกถ้วยของมองว่ามันเป็นในเรื่องของการเฉลิมฉลองของชัยชนะนะคะ ไพ่สามใบนี้ค่อนข้างดีนะคะ ก็คือเขาเนี่ยต้องการที่จะมอบความรักความสุข เขาต้องการที่จะเอาชนะใจคุณนะคะ เขาต้องการชัยชนะตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็ต้องการความสุข ต้องการที่จะได้มาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการเฉลิมฉลอง มันเป็นความสุขอ่ะ อืมนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ แต่ฝั่งของคุณก็คือ มันก็อยู่ที่คุณแหละว่า คุณจะเคลียร์ได้ไหม เพราะว่า โอเค มันกลับมาคุยกันใช่ไหม มีการพูดคุยกัน มีการที่จะเคลียร์ใจกัน แต่ว่ามันไม่ มันไม่ง่ายอะค่ะ มัน มันไม่ง่ายนะคะ คือคุณต้องพยายาม คุณต้องมีความพยายามที่จะเข้าหาเขา บางทีเขาอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ มีเงื่อนไขบางอย่าง ดังนั้นถ้าคุณไม่พยายามนะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะไม่พยายาม ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งเป็นแฮงแมน มันก็ยากนะคะ ที่จะ ที่จะสมหวังที่จะโอเคอะค่ะ โอเค งั้นดูไพ่สรุปสามใบนะคะ สองดาบ สองไม้เท้า The Fool สิ่งที่มันขึ้นมาก็คือตัวเลือก นะคะ ตัวเลือก ว่าจะอยู่อย่างอิสระนี่ หรือ คนเก่าและคนปัจจุบันที่จะเข้ามาหรือคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ มันมีตัวเลือกมีทางเลือก บางคนในที่นี้นะคะ ทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือรักทางไกล เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ ต่างที่ คือไม่ได้อยู่ใกล้กันเป็นรักทางไกลนั่นเองนะคะ เป็นตัวเลือกที่คุณเลือกไม่ได้นะคะ เป็นตัวเลือกที่คุณยังไม่อยากเลือกใครทั้งนั้น คุณก็เลยอยากที่จะ ใช้ชีวิตของคุณนี่แหละ อยู่อย่างอิสระนะคะ อยู่อย่างอิสระใช้ชีวิตของคุณโดยที่ไม่อยากที่จะสนแคร์อะไรแล้วเหนื่อยนะคะ คุณเหนื่อย คุณค่อนข้างที่จะแบบไม่เอาอะไรอะแบบ ช่างช่างมันอะไรเงี้ย เออ ยังไงก็ช่างมันเหนื่อยแล้วขี้เกียจพยายามขี้เกียจอะไรทั้งนั้นอะอืม นะคะ มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ เป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งแหละ อืม ไพ่อะขึ้นมาว่า คุณไม่อยากเลือกอะไร คุณก็เลยเลือกที่จะใช้ชีวิตของคุณนะคะ ออกไปอิสระ ออกไปมีความสุข ออกไปใช้ความสุขของคุณ ไม่เครียดดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องทุกข์นะคะ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะออกไปใช้ชีวิตของคุณ ออกไป มีเงิน มีงาน มีความสุขต่างๆ แต่ลึกๆในใจของคุณเนี่ยยังทุกข์กับคนเก่า ยังทุกข์กับเรื่องราวที่มันเพิ่งแบบ เปรี้ยงปร้าง ล้มอย่างงงๆนะคะ เป็นการจบแบบงงๆ การเปลี่ยนแปลงกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนั่นแหละ นะคะ โอเค คลิปก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ